ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สระบุรีค่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะสามีภรรยาคู่นี้ก็อายุเยอะและเป็นรุ่นคุณลุงคุณป้าตัวสามีอายุห้าสิบเก้าคุณป้าอายุหกสิบสามไปจอดรถที่หน้าร้านสะดวกซื้อมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ก่อน
ครับ
ตัวคุณป้าลงไปซื้อของคุณลุงนั่งรอในรถ รถข้างๆเป็นผู้หญิงเปิดประตูไปกระแทกรถคุณลุง
อ้าว
คุณลุงลงมาดูแล้วถามว่าหนูหนูประตูหนูกระแทกรถลุง
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ตอบว่าแล้วเป็นอะไรไหมล่ะ แล้วแฟนหนุ่มของผู้หญิงคนนี้มาใส่ลุงเลยทำร้ายร่างกายลุงค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เฮ้ยไม่ได้เก็บพี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยโหดจัด อุ้ยอุ้ย ไม่ถ่ายคลิปดิ ไม่พี่ถ่ายเลยผม เลือดออกเลยหัวแตกเลย หัวแตกเลยแตกเลย
คุณผู้ชมคะผู้ก่อเหตุยังดูแบบหนุ่มๆอยู่เลยเนาะ
ครับ อืม
ยังดูอายุน้อยเป็นผู้ชายแบบ อ้อแต่ทำร้ายคนแก่พูดอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โฮ คุณลุงล้มแล้วก็คือใส่ต่อใช่ไหม
แล้วคุณป้าด้วยนะคุณป้าก็อยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ ขนาดคุณป้าไปห้ามเป็นคนกลางยังโดนเลยเหรอครับเนี่ย
โดนไปด้วยคุณป้าโดนไปด้วยเหมือนขึ้นขึ้นไปเหยียบแกด้วยนะ
อุ๊ย เดินข้ามแล้วเหยียบแบบนี้เลยเหรอครับ
คุณผู้ชมคะดูสิคะนี่คือพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะ โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะลานจอดรถร้านสะดวกซื้อที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ทีมข่าวไปคุยกับคุณลุงคุณป้าที่ถูกทำร้ายร่างกายค่ะคุณลุงเดชาอายุห้าสิบเก้าคุณป้าแต๋วอายุหกสิบสามก็คือสองสามีภรรยาที่ถูกทำร้ายในคลิปภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ตัวคุณลุงเดชาเนี่ยหัวแตก
ครับ
เย็บสามเข็มขาซ้ายกระเพลกเลย
อื้อฮือ
ส่วนป้าแต๋วเนี่ยมีแผลที่หางตาด้านซ้ายเอวแกเคล็ดระบมไปหมด ลุงเดชาบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ช่วงเย็นๆ ก็ทั้งคู่ขับรถไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อไปซื้อในตลาดด้วยคือจะไปซื้ออาหารสุนัข
ครับ
ตรงนั้นมันมีตลาดชุมชนเฟื่องฟ้านะก็ไปจอดรถแถวแถวร้านสะดวกซื้อ รถของคู่กรณีจอดอยู่ก่อนแล้วนะคะลุงบอกว่าลุงอ่ะนั่งรอในรถ ให้ป้าแต๋วอ่ะไปซื้อของ แล้วปรากฏว่าไอ้รถคันข้างๆเนี่ยมีผู้หญิงเปิดประตูมากระแทกรถลุง ลุงก็ต้องมาดูสิ
อืม
ดูว่ารถมีรอยหรือเปล่าแล้วก็ถามไปแบบดีๆเลยลุงถามดีมากว่าหนู เปิดประตูมาโดนรถลุงนะ แต่ผู้หญิงคนนั้นตอบกลับลุงมาว่าแล้วเป็นอะไรไหมล่ะ
โอ้
คุณผู้ชมคะแล้วมันไม่จบแค่นี้ไง
ครับ
แฟนหนุ่มของผู้หญิงคนนี้ลงมาทำร้ายลุงอย่างที่เห็นในคลิปทำร้ายไม่หยุดเลยนะคะไม่หยุดเลย
แฟนเขาพูดว่า ถ้าโดนแล้วมันจะมีปัญหาอะไรวะ เออเขาพูดอย่างนี้
ครับ
เออ เราก็บอกว่าอ้าวแล้วโดน เดี๋ยวงั้นผม แจ้งความนะ เอาแจ้งเลย เพราะว่าเนี่ยลุงก็เมาเขาพูดอย่างนี้ อ่า
แล้วลุงทำไงต่อบอกเมา
อ่า ผมก็เดินไปใกล้ๆเลยใช้อ้าปาก
ปาก แสดงความรู้ใจ
อ่า พอเสร็จแล้ว ป้าก็เข้ามาแทรกกลาง ห้าม พอห้าม พอห้ามเขาก็ต่อยผมเลย
โอ้โห คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลย
ครับ
ชมผู้ก่อเหตุ
ว่า
เก่งจริงนะกับคนแก่เนี่ย
โอ้โฮ ไม่ควรนะครับแบบนี้
โอ้โห ดูสิคะทำแบบนี้กับผู้สูงอายุแบบอื้อหือ อ่ะทีนี้คุณลุงผู้เสียหายบอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.แก่งคอยแล้วนะคะ คุณลุงยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอยากให้เป็นคดีตัวอย่างจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกคุณลุงบอกเลยว่าลุงไม่ได้อยากได้เงินได้ทองอะไรเลยค่ะแค่อยากให้เขาสำนึก หลังจากนี้เนี่ยจะมาขอโทษหรือเปล่าลุงไม่รู้นะว่าจะขอโทษไหม
ครับ
แต่ลุงว่ามันสายเกินไปอ่ะที่จะมาขอโทษเอาไอ้หลังเกิดเรื่องอ่ะ
อืม
ป้าแต๋วเองแกก็เจ็บอ่ะแกบอกว่าทำไมอ่ะทำไม พ่อหนุ่มคนนั้นมันใจร้อนขนาดนี้
ครับ
ป้าไปห้ามนะ ป้าป้าไปห้ามแล้วป้าแก่ขนาดนี้ป้าไปห้าม มันไม่หยุด ถ้าหยุดตั้งแต่ครั้งแรกมันก็ไม่มีเรื่องมีราวอะไรขนาดนี้ นี่ค่ะ ก็ฝากสภ.แก่งคอยด้วยนะคะ